เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยนะคะ วันนี้เจอกับช่อง J CAR D ค่ะนะคะ วันนี้เป็นวันที่น้องจ๋าเอารถเจ็ดที่นั่งนะคะ สภาพเพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้เลยนะคะท่านผู้ชม เป็นรถ Isuzu MU-X ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ สามจุดศูนย์ Ultimate นะคะ ขับ สอง นั่นเองได้สีขาวมุกนะคะ เอฟ ซี น้องก็จ๋ารีบมารีวิวให้ดูก่อนนะคะ หลังจากก่อนหน้านี้นะคะ อาทิตย์ที่แล้วนะคะ เข้ามา สาม คันนะคะ ไม่ถึง สาม วันเลยนะคะ รถมาปุ๊บไปปั๊บติดจองกลางอากาศเลย วันนี้น้องจ๋ารีบมารีวิวให้ดูก่อนใครนะคะ วันนี้ที่เพชรยนต์เลยนะคะ ราคาค่าตัวคันนี้นะคะ ป้ายแดงอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะคะ ตอนนี้ราคาหายไปเหลือเพียงหนึ่งล้านห้าอ่าหนึ่งล้านเก้าหมื่นแปดพันบาทเท่านั้นนะคะ มาพร้อมไมล์เพียง ห้าหมื่น กิโลเมตร ซึ่งเป็นไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ เป็นรถหน่วยงานนะคะของอีซูตรีเพชรนะคะ ตรงนี้ลูกค้าสามารถตรวจสอบเช็คประวัติได้เลยว่ารถคันนี้สวยจริง ใครไวใครได้ก่อนแน่นอนค่ะ จะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะ สามารถทำได้ทุกเงื่อนไขนะคะ ใครเครดิตดีนะคะ รายได้สองเท่าของค่างวด ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ เอฟ ซี ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ชนป้ายแดงได้เลยนะคะ แคปทะเบียนตารางมาชน อดอกเบี้ยได้เลยนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวเรามาชมนะคะ รายละเอียดคันนี้นะคะ ว่าน่าสนใจยังไงนะคะ กับคนที่ตามหาอยากได้รถเจ็ดที่นั่งปีใหม่ๆไม่ไม่น้อยไม่น้อยๆนะคะ สภาพที่ขาดทุนมาให้แล้วนะคะ วันนี้คุ้มจริงๆบอกเลยนะคะ สีนี้ได้สีขาวมุกนะคะ เอฟ ซี ตัวเหลี่ยมสันกระโปรงนะคะ สวยเนียนเหมือนเดิมนะคะ ไฟโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime Running นะคะ พูดถึงว่า Isuzu MU-X นะคะ บอกเลยราคาขายนะคะ สูสีกับเท่าพี่คุกกี้รันเลยนะคะ แต่ระบบนะคะความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันนะคะ ความปลอดภัย Isuzu MU-X ให้มาแบบจัดหนักจัดเต็มแบบจุใจเลยทีเดียวนะคะ อันนี้คือสบายใจหายห่วง เรื่องโครงสร้างนะคะ พูดถึงเรื่องโครงสร้างนะคะ รถหน่วยงานนะคะ บอกเลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ ทุกคันมีประวัติตรวจสอบได้ ถ้าลูกค้าไม่สบายใจนะคะ เอาสำเนารถไปเช็คที่ศูนย์อีซูทั่วประเทศได้เลยนะ อันนี้คือจะจ๋าพูดความจริงไม่ได้โกหกเนาะ มา มาดูฟังก์ชันที่เขาให้มามีอะไรบ้าง ไฟโปรเจคเตอร์พูดไปแล้วนะคะท่านผู้ชม แล้วมีเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังให้นะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ มีให้ครบนะคะ ไมล์ใช้ไปเพียง ห้าหมื่น กิโลเมตรนะคะ บอกเลยว่าสุดคุ้มจริงๆ และตอนนี้มีแค่คันเดียวที่เข้ามา เพราะว่าตอนนี้นะคะที่ลานประมูลนะคะ แย่งกันมากๆ แต่เราได้มาแล้วหนึ่งคันนะคะ ใครไวคนนั้นก็ได้นะคะ เอฟ ซี แล้วในส่วนของแกบด้านข้างนะคะ เอฟ ซี นะคะ แกบด้านข้างนี่แกบแท้แกบเดิมไม่มีการถอดมาเก็บงานสีแน่นอนนะคะ นี่ขนาดสภาพรถเพิ่งเข้านะคะน้องจ๋ารีวิวเห็นชัดเจนเลยนะ ตรงนี้ในส่วนของตัวล้อนะคะ ตัวล้อเนี่ยลายคล้ายๆใบพัด เอฟ ซี ได้ดิสสี่ล้อนะคะ สกรูหกรูสีเป็น two-tone แล้วดอกยางเนี่ยบอกเลยว่ามาพร้อมกับปีรถคือปี สองพันยี่สิบสอง ได้ยางยี่ห้อ Bridgestone นะคะ ใช้ไมล์ไป ห้าหมื่น ดอกยางเหลือๆนะคะ เบ้าโช้คซุ้มล้ออ่ะดูชัดๆนะคือกริบมากไม่มีสนิมเลย เอฟ ซี นี่ขนาดรถยังไม่ได้ล้างนะคะนี่นะคะรอชงนะคะรอ คิว ซี อ่าอันนี้คือลูกค้าสบายใจได้นะคะถ้าสปาเสร็จนะคะรับรองไม่ได้แพ้ป้ายแดงเลยคุณภาพคันนี้นะคะไม่ได้แพ้ป้ายแดงแน่นอน กระจกนะคะพับอัตโนมัติไฟฟ้าไฟเลี้ยวมองข้าง แอล อี ดี นะคะพับอัตโนมัติไฟฟ้าแล้วขนาดของฟิล์มนะคะคันนี้นะคะหน้า สี่สิบ รอบคัน แปดสิบ คือติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะมีปุ่ม Smart Entry สองฝั่งหรือว่าที่เปิดประตูแบบบลูทูธนั่นเองนะคะบันไดทางขึ้นไม่มีเบียดค่ะ เอฟ ซี นะใครได้ไปรับรองประหยัดไปตั้ง ห้าแสน กว่าบาทนะคะประหยัดไปตั้ง ห้าแสน นะ เอฟ ซี นะนี่คือความคุ้มค่าเนาะจากเพชรยนต์เอามาเสิร์ฟให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะได้ติดตามนะคะใครดูแล้วกดติดตามไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารการรีวิวรถเข้ามาใหม่ของเพชรยนต์นะคะรถมาไวไปไวค่ะ เอฟ ซี นะคะเรื่องคุณภาพเรื่องยอดจัดไฟแนนซ์นะคะหรือเรื่องบริการนะคะต่างๆนะตรงนี้ ใต้แคสซีนะคะแคสซีแดะแคสซีเดิมไม่มีการพ่นสีไม่มีการพ่นไม่มีการทำสีทับนะคะล้อทั้งสี่ล้อก็สภาพเดิมๆอันนี้คือเนาะจะเอามารีวิวแบบเรียวๆเลยนะคะ เอฟ ซี ตัวเคปตัวรถนะคะหรือว่าเหลี่ยมของตัวรถคือสภาพเดิมนะไฟท้ายเดิมค่ะนะคะตรงนี้ก็เป็นของแท้ของเดิมก็ไม่ใช้ไปแค่ ห้าหมื่น นะคะท่านผู้ชมกระจกด้านหลังไล่ฝ้าพร้อมสปอยเลอร์ดวงไฟตาที่สามพร้อมครีบฉลามด้านบนนะคะตัวนี้เป็นตัว สามจุดศูนย์ Ultimate นะคะขับสองเนาะดีเซลอ่ารีบคว้าไว้เลยนะคะใครเห็นคลิปนี้นะถ้ารถสปาเสร็จรับรองสวยกว่านี้แน่นอนจ้าจ๋า confirm warranty ของจริงนะคะถ้าเรามีการสปาก็คือจะมีการถอดล้อนะคะมาล้างขัดแปรงสีฟันขัดทุกซอกทุกมุมแน่นอน เซ็นเซอร์ด้านหน้าว่าให้เยอะแล้วนะคะแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังก็ให้อีกตั้งสี่จุดนะคะก็คือก็ให้มาเยอะพอสมควรนะคะแล้วก็ในส่วนของกล้องถอยหลังจะซ่อนอยู่ด้านหลังเลยนะคะอ่าใครเปรียบเทียบระหว่างพี่ MU-X แล้วก็พี่คุกกี้รันนะคะดูคันนี้เลยนะคะปียี่สิบสองนะคะที่ไหนไม่มีที่เพชรยนต์มีให้แล้วนะคะแต่มีแค่หนึ่งคันต้องรีบๆนิดนึงอ่ะมาดูความสวยความเดิมนะคะในส่วนของด้านหลังตัวรอยเม็ดอาร์คตัวน็อตต่างๆนะคะจ๊ะจ๋าจะให้ดูรายละเอียดสวยงามนะคะตรงนี้ อ่ารายละเอียดสวยงามสีแต้มไม้จากโรงงานอยู่ครบนะคะสีตรวจสอบ คิว ซี จากโรงงานนะคะกันรอยยังไม่มีรอยใช้งานเลยนะคะคือข้อดีของรถหน่วยงานก็คือเขาจะมีการดูแลทำความสะอาดหรือว่าขึ้นห้างเช็คระยะตลอดตรวจสอบตรวจสอบศูนย์เช็คห้างตลอดนะคะ เอฟ ซี นะตรงนี้ลูกค้ามาดูรถได้เลยและที่พิเศษนะคะก็คือตัวเบาะด้านหลังนะคะของพี่ MU-X ก็คือมันจะพับแนวระนาบนะคะ พับแนวระนาบแบบนี้อ่าเนี่ยถุงพลาสติกยังไม่แกะออกเลยลูกค้านี่เข้ามาเข้ามาใหม่ของจริงนะคะอ่ารีบโทรเข้ามาเลยนะคะจ้าจ๋าดูแลเคสเองอ่า นี่นะคะพับลงเก็บของเก็บสัมภาระเอาฟูกมาปูให้ลูกเล็กเด็กแดงนอนสบายใจได้เลยนะคะมีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะคะภายในกว้างมากนะคะเหมือนบ้านหลังหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ เอฟ ซี มีที่ คอยจุดบุหรี่ด้วยนะคะ ด้านข้างตัวนี้ก็จะมีถุงอะไหล่เครื่องมือแม่แรงนะคะให้อ่ะอันนี้คือน่าจะไม่มีมาเดี๋ยวเราใส่ให้แน่นอนนะคะว่ารถยังไม่ได้ คิว ซี นะแต่ว่าได้ไปแน่นอนลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะรถราคาล้านกว่าต้องมีไปแน่นอน อ่ะแล้วก็ในส่วนของด้านนี้นะคะก็อ๋อนี่ขอโทษที ถุงอะไหล่เครื่องมือแม่แรงอยู่ฝั่งนี้นะคะฝั่งซ้ายเก็บของนะคะอีกอย่างหนึ่งเออสวยนะคะคันนี้ คุ้มมากนะคะมีซับแรงให้ด้วย เขาก็ใส่ใจรายละเอียดมาดีมากๆเลยนะคะสำหรับ มิวเอ็กซ์ นะคะ สมกับราคาหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะคะแต่ตอนนี้เหลือแค่ หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เอฟ ซี นะคะฝาท้ายสามารถเปิดมาจากด้านในคนขับได้เลยเป็นฝาท้ายแบบปรับไฟฟ้านะคะฟังก์ชันเยอะมากๆเลยนะคะจ้าจ๋าอาจจะ อาจจะรีวิวนะคะสเปคอาจจะไม่แม่นนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าบางทีแบบมันมันเยอะมากเกินไปจนพูดไม่หมดก็มีแต่ถ้าลูกค้าคนไหนมีแผนที่จะซื้อนะคะของพี่ มิวเอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ศึกษาประวัติมาพอสมควรแล้วนะคะแล้วมีแผนจะซื้ออยู่เนาะก็ลองเปรียบเทียบป้ายแดงกับของเราดูนะคะไมล์ห้าหมื่นแล้วก็ราคาก็หายไป สี่ห้าแสนนะคะอันนี้ลองเปรียบเทียบกันดูค่ะคุ้มแน่นอนฟรีดาวได้นะคะ เอฟ ซี ล้อด้านหลังนะคะตรงนี้นะนี่สภาพสวยเดิมนะคะไม่มีตำหนิขนาดรถยังไม่ได้ชงนะคะ เอฟ ซี คันนี้นะรถยังไม่ได้ชงนะคะตรวจสอบประวัติได้เลยนะคะ เอฟ ซี นะจ๊ะจ๋าไม่มีอะไรปิดบังลูกค้าเดี๋ยวก้มให้ดูใต้ท้องรถนะเพลากลางช่วงล่างไม่มีสนิมไม่มีผุค่ะท่อไอเสียเดิม ล้ออะไหล่อยู่ครบค่ะ เอฟ ซี อ่ารอแค่ขัดสีนะคะคันนี้รู้สึกว่าจะไม่ได้เก็บงานสีเลย คือมาสภาพนี้คือล้างตั้งขายได้เลยนะคะลูกค้านะมาดูภายในความสวยแบบ เหมือน คือเวลาเรานั่งเนี่ยคือ ถ้าเปรียบเทียบกับพี่คุกกี้แล้วนะคะก็ใหญ่กว่ากว่าเยอะมากเหมือนกันนะคะอ่าใครชอบ มิวเอ็กซ์ นะคะติดต่อน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์ได้เลยนะคะแผงประตูคุมโทนสีดำ ตัดกับสี น้ำตาลทองนะคะทำให้ดูเรียบหรูดูภูมิฐานนะคะดูแพงนั่นเองนะคะสภาพก่อนที่จะเข้าไปดูตัวเบาะให้ดูตัวน็อตก่อนตัวน็อตเนี่ยสภาพเดิมสภาพแท้แน่นอนค่ะ เอฟ ซี แล้วรวมมาถึงตัวเบาะนะคะสภาพตัวเบาะนี้จะจ๋าให้ไป เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าแทบจะไม่มีรอยใช้งานเลยก็ว่าได้ค่ะท่านผู้ชมคือสวยมากคือสวยมากค่ะนะคะตัวเบาะนะคะนี่สภาพเดิมๆสวยๆเนียนๆ เฮดรูมนะคะสวยสดใหม่กริบเนียนค่ะนะคะ แล้วในส่วนของตัวนะคะนี่สีแต้มมาจากโรงงานตัวล็อกประตูนะคะยังมีมานะคะ เรื่อง อ่าสัญลักษณ์โลโก้ประตูเนี่ยนะคะมีและสี่บาน แสดงว่ารถคันนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะรถเกรด A นะคะที่เพชรยนต์ขายรถเกรด A เท่านั้นนะ เบาะนะคะคู่หน้าปรับไฟฟ้าแปดทิศทางนะแล้วตัวเบาะตรงนี้จะได้เป็นเบาะคูลแม็กนะคะเป็นเบาะที่กระจายความเย็นนะคะเวลาเรานั่งเดินทางไกลนะคะใครที่ขี้ร้อนนะคะใครที่แบบว่าไม่ชอบความเหนียวเหนียวหนาแล้วเหงื่อออกหลังนี่สบายใจเพราะว่ามี ที่ระบายความเย็นให้เราด้วยนะคะเบาะเป็นทรงหุ่นยนต์นะคะนั่งสะดวกสบายลูกค้าบางคนเขาชอบเบาะ ดี แม็ก ของ มิวเอ็กซ์ นะคะบอกว่ามันไม่ดูดก้น <laughs> อันนี้ก็ความชอบความชอบส่วนบุคคลนะคะ เอฟ ซี เนาะจะพูดตามรีวิวที่ลูกค้านะคะคอมเมนต์มา อ่ะแล้วก็ในส่วนของตัวน็อตคานกลางนะ เอฟ ซี ตรงนี้สำคัญนะดูได้เลยนะคะไม่มีข้อมูลอะไรที่น้องจ๋าจะปิดบังลูกค้าเอาของดีๆสวยๆราคาคุ้มค่ามาให้แล้วที่ไหนไม่มีที่เพชรยนต์มีให้นะคะรีบนิดนึงมีแค่คันเดียวนะคะอ่ะแล้วก็ในส่วนตัวคานเสา A นะคะคานเสา A สภาพเดิมสภาพสวยสภาพกริบสภาพเนียนคือด้วยตัวรถไม่ได้ทำอะไรมาเลยก็คือป้ายแดงมาก็มาสภาพแบบนี้เลยค่ะลูกค้า ป้ายแดงมาสภาพแบบนี้เลยนะคะแผงประตูไม่มีตำหนิขนาดรถยังไม่ได้ล้างขอย้ำขนาดรถยังไม่ได้ล้าง อ่าแผงประตูมีอะไรบ้างนะคะปรับกระจกไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ central lock ล็อกกระจกออโต้นะคะหนึ่งบานอ่าแต่ก็งงว่าทำไมเขาให้ออโต้มาแค่หนึ่งบาน นะคะอ่าความสวยความใหม่ เทียบป้ายแดงได้เลยค่ะ เอฟ ซี เทียบป้ายแดงได้เลยนะคะใครชอบโทรหาน้องเจ้าจ๋านะ อ่ามาดูภายในเจ้าจ๋าจะสตาร์ทให้ดู ภายในนะคะถามว่าคันนี้ที่จ้าจ๋าบอกมีอะไรบ้างนะคะเป็นระบบนะคะมีระบบป้องกันออกนอกเลนมีระบบนะคะกันชนคันด้านหน้าด้วยนะคะมีแล้วนะ มิวเอ็กซ์ อ่ะ พวงมาลัยโอ้โหปิดประตูปุ๊บนะคะเสียงเสียงรบกวนด้านนอกเนี่ยไม่มีเลย นะอ่ะ พวงมาลัย multifunction นะคะ อ่ะพวงมาลัย multifunction ก็มี paddle shift push control เรียบร้อยนะคะนี่หน้าจอแสดงผลนะคะคันนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมนะไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่น นะคะให้ไมล์ ห้าหมื่น ตรงนี้นะ นี่นะคะตรงนี้แล้วก็หน้าจอนะคะคือกว้างมากขนาดเกือบสิบนิ้วนะคะระบบต่างๆคือเป็นออโต้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องแอร์นะคะพัดลมแยกโซนนะคะพร้อมคอนโซลเกียร์ที่ดูสวยใหม่นะ เอฟ ซี เบรกอ่ามืออ่ะคะเบรกเบรกมือเป็นปุ่มกด นะคะมี auto hold auto stop นะคะกุญแจลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ อ่าสวยๆนะ เอฟ ซี สวยๆนะ อ่านี่ คอนโซลตรงกลางดูได้เลยนะคะคือด้วยพลาสติกรายละเอียดต่างๆนะคะลูกค้านี่คือเนียนมาก สวยใหม่หมดเลยนะคะอ่าเราดูแล้วนะคะ ตัวเบาะคือภายในดูกว้างดูใหญ่มาก แล้วขับแบบสะดวกสบายมากเดินทางไกลนะคะ เหมาะเลย กระจกปรับแสงอัตโนมัตินะคะ กระจกนะ ที่บังแดดนะคะ ไฟ สีเหลืองไม่แสบตาแน่นอนอ่ะแล้วแต่คนชอบนะคะ น้องจะสาวมารีวิวให้แล้วเนี่ยที่บังแดดพลาสติกยังไม่แกะออกเลยลูกค้า อ่านี่แหละเขาเรียกว่าใหม่เทียบป้ายแดงนะคะ เอฟ ซี ราคานะคะ ทั้งราคาทั้งเรื่องคุณภาพ ทั้งเรื่องยอดจัดไฟแนนซ์เอาตรงๆว่าลูกค้าออกรถราคาล้านกว่าเนี่ยนะคะ ลูกค้าออกรถที่เพชรยนต์ราคาล้านกว่า ลูกค้าก็สามารถฟรีดาวน์ได้โดยไม่ต้องดาวน์นะคะ สามารถจัดเต็มได้เพราะว่าหนึ่งเลยนะคะ อยู่ที่เกรดเต็นท์นะคะสองคุณภาพนะคะ ของตัวรถนี่เสียเราไม่มีนะ ตรงนี้แต่ตัวรถสวยมากค่ะ เอฟ ซี อันนี้คือมือสองนะคะ อย่าเข้าใจผิดว่าเป็นป้ายแดงคันนี้คือมือสองไมล์ห้าหมื่นหกนะคะ ไมล์ห้าหมื่นนะอ่าเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันนะคะ เอฟ ซี นะ เราไปดูเครื่องยนต์กันเลย อ่าเรามาดูเครื่องยนต์นะคะ สภาพเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ดีเซล เสียงเครื่องยนต์นะคะ ฟัง อ่านี่คือเสียงเครื่องยนต์นะคะน้อยจ๋าให้ฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วนะคะ แบตเตอรี่เนี่ยเดี๋ยวจ้าจ๋าจะเช็คให้อีกทีนึงว่ามาพร้อมรถหรือว่าเปลี่ยนแล้วนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะ เพราะว่าเราจะมีการ คิว ซี อีกรอบนึง ถ้าแบตเตอรี่มันเสื่อมสภาพแล้วนะคะจ้าจ๋าก็จะเปลี่ยนให้ลูกใหม่ แต่ว่าถ้ามันยังสามารถใช้งานได้อยู่นะคะ เราก็จะให้ลูกค้าไปก่อนเนาะแล้วค่อยไปเปลี่ยนอีกสักหนึ่งปี ในส่วนของตัวคานนะคะเนี่ยตัวน็อตรายละเอียดต่างๆ สภาพเดิมนะคะ ตัวกิ๊บล็อกตัวน็อตต่างๆ ไม่มีแกะไม่มีถอดอ่าตรงนี้นะคะฉนวนกันความร้อนเอาไปเลย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อีก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะคะ เอาไว้เพราะว่าเป็นมือสองแล้วนะคะ คือความใหม่คือใหม่มากจริงๆนะคะ ตัวรถนี่ยังไม่ได้ล้าง แม้กระทั่งห้องเครื่องก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย สวยมาก แผ่นเพจเดิมนะคะถังถุงพลาสติกยังไม่ได้ออกเลยนะ แผ่นเพจนะ คานหน้าสีเดียวกันกับตัวถัง ตัวน็อตใหม่กริบอย่างกระเพิ่งออกมาจากโรงงานเลยนะคะ ตัวน็อตคานหน้าสภาพเดิม คุ้มมากค่ะคันนี้ลูกค้าคุ้มมากถ้าใครตามหาอยู่นะคะ อยากได้นะ ติดต่อน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์นะคะ เอฟ ซี นะ กดติดตามช่องจ้าจ๋าไว้ด้วยนะคะ จะได้เห็นเลยนะคะ สภาพรถเข้าใหม่นะคะ สภาพเป็นยังไงนะคะ สนใจจะซื้อมือสองพอดีนะคะ ได้รถคุณภาพดีเอาไปใช้งานยาวๆได้แน่นอนค่ะ เอฟ ซี นะคะ เครื่องยนต์นี่ใหม่มาก นะคะ เครื่องยนต์ใหม่มากประหยัดไปตั้งสามสี่แสนนะคะ เอฟ ซี สี่ห้าแสนเลยนะคะ ใครสนใจรีบโทรเข้ามาน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์นะคะ วันนี้เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องจ้าจ๋าเพชรยนต์ด้วยนะคะ คุณลูกค้าได้รถสภาพดีสภาพสวยแน่นอน ถ้าใครไวคนนั้นได้ก่อนนะคะ เอฟ ซี ขอแจ้งก่อน เพราะว่าเซลล์บริษัทเพชรยนต์เยอะมากๆ แล้วขายออนไลน์ทั่วประเทศสำหรับวันนี้ น้องจ้าจ๋าขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ